อร่อยอร่อย
สวัสดีค่ะ หน้าร้อนแบบนี้นะคะ ไม่มีอะไรดีกว่า หาไอศครีมกิน นี่คือซาฮีกุลฟี่นะคะ ก็คือไอศครีมกุลฟี่ ที่เขาเรียกกันว่ากุลฟี่ค่ะ อยู่ในหม้อ หม้อ ไม่ใช่หม้อ ในถ้วยดินเผานะคะ น่ารักมากเลยอะ แกะกันเนาะ รสชาตินะคะ ก็จะมีตัวเดียวก็คือรสเกซ่า saffron คือรสหญ้าฝรั่นค่ะ นางแบบล้ำหน้ากินไปแล้วค่ะ ไม่รอคุณผู้ชมเลยค่ะ เดี๋ยวหมิงลองกินมั่ง ไม่เคยกินเลย กุลฟี่แบบนี้เคยกินแต่แบบ ยี่ห้อต่างๆที่เขาขาย ที่มีตู้เย็น อันนี้ก็ใส่ในตู้เย็นนะคะ แต่ว่าคือรสชาติเนี่ย มันจะมีแค่ที่อินเดียเท่านั้น รสชาติแบบนี้ อย่างไอศกรีมวอล ไอศกรีมที่เป็นแบรนด์ที่มันมีขายหลายประเทศเงี้ย รสชาติก็จะคล้ายๆกันใช่ปะ รสชาตินะคะก็เป็นรสนม มีกลิ่น
Kesar. Kesar.
เกเซอร์ เกเซอร์คืออะไร ยาฝรั่น
Yeah.
อืม
Saffron.
ค่ะ มีกลิ่น ยาฝรั่น มีกลิ่น บาดาม
Khoya. Khoya.
ค่ะ มีกลิ่น โคย่า นมแห้ง แล้วก็มีกลิ่น เครื่องเทศ อะไรบางอย่าง นึกไม่ออก เดี๋ยวดูตรงฝาก่อน ดูดิ อินเกรเดียนมีอะไรบ้าง มาอ่านไม่ออกหรอก เพราะว่าตัวมันเล็กมาก
Water, sugar,
อืม
mm, vegetable fats,
อืม
liquid glucose,
อืม
flavor, sorry, added flavor,
อืม อืม
permitted food color,
อืม
stabil stabilizer, stabilizer, stabilizer.
อืม
Hmm, only.
ก็ไม่บอกดีเทลว่าผสมอะไรบ้างเนาะ แต่ก็ประมาณนี้ค่ะ นม แล้วก็ flavor รสชาติ
one hundred milliliters.
โอเค รู้สึกว่าจะมีลูกเกดด้วยไหม
Hmm.
นิดหน่อย มีลูกเกดด้วย ราคาเท่าไหร่นะ
สี่สิบค่ะ
<laughs> สี่สิบ รูปี
สี่สิบรูปีค่ะ
อืม
บอกตรงๆสี่สิบรูปีค่ะ
ก็ ก็แพงแพงเหมือนกันเนาะ
อืม เอ่อ แปดสิบบาท
ไม่ สี่สิบรูปีคือ
ยี่สิบบาท
ใน สิบหกบาท ไอศครีมถ้วยนี้ราคา สิบหกบาทค่ะ พอกินเสร็จแล้วก็ล้างเอาถ้วยเก็บไว้ดูต่างหน้า ตัวนี้คือหาซื้อได้ ตามรถไอศครีมทั่วไปนะคะ อันนี้คือยี่ห้อ Golden อืม แต่มันก็จะมีร้านที่ขายกุลฟี่ต่างหากนะ อันเนี้ยยี่ห้อ Golden เป็น เอ่อ ยี่ห้อไอศครีม ก็คือไอศครีมทั่วๆไป มีวานิลา มีช็อกโกแลตต่างๆ แล้วก็มีกุลฟี่ด้วย ก็คือมีรสชาตินี้ด้วย แต่ถ้าจะไปร้านกุลฟี่โดยตรงก็มีค่ะ กินไปคุยไป จะหมดละ หมดยังลูก
ไม่หมด
คือโดยรวมนะคะ ถ้า ไม่ติว่ามันมีกลิ่น เครื่องเทศแปลกๆ โดยรวมก็คือหวานหอม อร่อยดีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเออเราเราไม่ชินกับการที่เขาจะใส่แบบ ถั่ว ใส่ นมแห้ง คือโคย่า ใส่ลูกเกดมันออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง แล้วก็ใส่ ลูกกระวานเขียว เราก็จะว่ามัน รสชาติ แปลก หมดแล้วนะคะ อ่ะลูกสาวหมดยัง
ไม่หมด
<laughs>
ช่วยกิน
ไม่ช่วยอ่ะ จุดท่า แต่ถ้วยแบบนี้ก็น่าจะแพงอยู่นะ คงไม่ใช่ลูกละบาทหรอก เนี่ย แพงกว่า ดูมีดีไซน์ด้วย มีลาย
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ